ค่ะ ทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวของเล่นกันมาดูเลย นี่จะเป็นตัวแรก ว้าว ดูสิ chicken ไก่อึ๊บนี่เปิดออกมาแล้ว นี่เจ้าไก่เปิดสวิตช์ก่อนนะ โอ้ มาแล้วมาดูตัวตัดมาดีกว่า นี่ อันนี้คือตัวอะไรคะชิต้า
Dog.
โอ้ dog หมา green หมาสีเขียว เปิดสวิตช์ก่อนอึ๊บอึ๊บไม่ฝาติดแล้ว โอ้เดินแล้วถอย มาเรามาดูตัวถัดมาดีกว่า นี่ คือตัวอะไร
Turtle เต่า
เต่าโทโทนี่เอง มาดูตัวถัดมา นี่ buffalo ควาย red สีแดง โอ้มาดูตัวต่อไปดีกว่า dinosaur ไดโนเสาร์ดูมีปีกด้วยเปิดตรงไหนอ่ะ ตรงไหนนี่ไง
ก็อย่าง
โอ้ มาดูตัวต่อมา มาที่ทันโพนี่ นี่สีชมพูเลย เปิดก่อนนะ อ้าว นี่สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ บาย